สวัสดีจ้า วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูเค้กส้มไม่โบราณ หยอกหยอกจริงๆแล้วก็คือเค้กส้มโบราณนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเราจับเขามาแต่งหน้าแต่งตาให้ดูแปลกตามากขึ้น ในคลิปจะสาธิตการอบเนื้อเค้กทั้งเตาอบ หม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย ก่อนลงมือตีเนื้อเค้กให้เปิดเตาอบวอร์มเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็ให้เตรียมพิมพ์ไว้ด้วย ป้าจะใช้เป็นพิมพ์ขันข้าวเบอร์แปดรองด้วยถ้วยจีบเบอร์สามสองสองศูนย์ เตรียมพิมพ์แบบนี้ไว้ทั้งหมด หก ชุด เดี๋ยวถัดมาเรามาตีเนื้อเค้กกันเลยนะ ในการตีเนื้อเค้กวัตถุดิบตัวแรกป้าจะใช้เป็น Rich Sun Whip กล่องสีม่วงตัวนี้นะคะ เดี๋ยวในเรื่องของการใช้งานการเก็บรักษาป้าจะบอกอย่างละเอียดอีกทีในช่วงของการตกแต่งเค้กนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวป้าจะใช้ Rich Sun Whip นี่แหละค่ะในการบีบตกแต่งเค้กของเรา ตอนนี้ให้เขย่ากล่อง Rich Sun Whip แล้วตวงมาครึ่งช้อนชา เทลงไปในชามผสมใส่น้ำลงไป สามสิบห้ามิลลิลิตร กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา ไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์สอง สองฟอง น้ำมันพืช ยี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย สิบแปด กรัม คนผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วนำแป้งเค้กมา ห้าสิบ กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งหยิบมือร่อนลงไปในชามผสม คนผสมให้เข้ากัน แล้วพักไว้ก่อน นำชามสะอาดสะอาดไม่มีคราบมันมาใส่ไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์สองลงไป สองฟอง น้ำมะนาวเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ตีไข่ขาวจนกระทั่งเป็นฟองหยาบๆด้วยความเร็วกลาง เติมน้ำตาลลงไป ยี่สิบห้ากรัม จากนั้นตีจนกระทั่งตั้งยอดกลางเมื่อตีจนกระทั่งตั้งยอดประมาณนี้แล้ว แบ่งไข่ขาวที่ตีได้มาหนึ่งในสามใส่ลงไปในชามไข่แดง คนให้เข้ากัน แบ่งไข่ขาวส่วนที่เหลืออยู่มาครึ่งหนึ่งใส่ลงไปแล้วตะล่อมเบาๆให้เข้ากัน ใส่ไข่ขาวส่วนที่เหลืออยู่ทั้งหมดลงไปแล้วตะล่อมเบาๆให้เข้ากันนำส่วนผสมที่ได้ใส่พิมพ์ โดยแต่ละพิมพ์จะมีน้ำหนักเนื้อเค้กประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ กรัม ตักใส่จนครบทั้ง หก พิมพ์ กระแทกพิมพ์ สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นรีบนำเข้าอบทันที สำหรับการอบด้วยเตาอบ นำเค้กเข้าอบในเตาอบที่วอร์มเรียบร้อยแล้ว อบด้วยไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบเป็นเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีหรือจนกระทั่งสุกเตาใครเตามันนะคะ เตาแต่ละตัวแต่ละบ้านอาจใช้ระยะเวลาในการอบที่แตกต่างกัน สำหรับการอบด้วยหม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมันให้วอร์มเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนำเค้กเข้าอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งสุก เช่นเดียวกับการอบด้วยเตาอบนะ เตาใครเตามันเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านอาจใช้ระยะเวลาในการอบที่แตกต่างกัน การอบด้วยหม้ออบลมร้อน ผิวด้านบนของเค้กอาจจะแตกมากกว่าการอบด้วยวิธีอื่นๆนิดนึงนะคะ ทันทีที่นำเค้กออกจากเตาไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามให้กระแทกพิมพ์แรงๆ สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นรีบนำเค้กออกจากพิมพ์อลูมิเนียมทันที หงายด้านบนของเค้กขึ้นนะ สี่ชิ้นแรกเป็นเค้กจากเตาอบ ส่วนชิ้นนี้เป็นเค้กจากหม้อทอดไร้น้ำมัน และชิ้นสุดท้ายเป็นเค้กจากหม้ออบลมร้อนจ้า เค้กจากหม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมันเขาจะเตี้ยกว่าเค้กจากเตาอบเล็กน้อยนะจ๊ะ พักเค้กทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท เดี๋ยวถัดมามาทำในส่วนของหน้าส้มกัน นำ filling รสส้มมา ห้าสิบ กรัม น้ำส้มเข้มข้น สิบ มิลลิลิตร น้ำเปล่า สามสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน จากนั้นนำส่วนผสมที่ได้ขึ้นตั้งไฟอ่อน แล้วคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือด เมื่อเริ่มเดือดแบบนี้แล้ว นำส่วนผสมที่ได้เทใส่ชาม จากนั้นพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท ในระหว่างที่พักเนี่ย ให้แวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะด้วยนะจ๊ะ เมื่อทุกอย่างเย็นดีแล้ว จับหน้าเค้กจุ่มลงไป แล้วสะบัดสะบัดเอาหน้าส่วนเกินออก เมื่อจุ่มเสร็จแล้วให้พักทิ้งไว้จนกระทั่งหน้าเค้กเซ็ตตัวก่อนถึงจะบีบครีมตกแต่งนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวครีมมันจะไหลไม่สวย ถัดมามาดูวิธีการเตรียมวิปครีมสำหรับบีบตกแต่งกัน อย่างที่บอกไปแล้วป้าจะใช้ซันวิปกล่องสีม่วงตัวนี้ในการบีบตกแต่งเค้ก วิธีการใช้งานซันวิป นำซันวิปออกมาจากตู้เย็นช่องแช่แข็ง แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาข้ามคืนหรือ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ไม่แนะนำให้ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ เพราะว่าอาจมีผลกระทบกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้ สาเหตุที่ป้าเลือกใช้ซันวิป เพราะว่าเขาทนร้อนได้เป็นอย่างดีนำไปผสมสีก็สวย เนื้อวิปครีมของเขาเนี่ยฟู เงา นำไปบีบดอก บีบตุ๊กตาก็สวย รสชาติพอดีไม่ต้องเติมไซรัปเพิ่ม ในการใช้งาน Rich Sun Whip ให้เขย่ากล่องทุกครั้งก่อนใช้ เท Rich Sun Whip หกสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมลงไปในชามผสม ปริมาณที่ใช้ขึ้นอยู่กับการบีบของแต่ละคนนะคะ ว่าจะบีบตัวเล็กตัวใหญ่มากน้อยแค่ไหน ซันวิปที่นำมาใช้งานควรจะต้องเย็นจัดๆ แต่ไม่ใช่เย็นจนเป็นน้ำแข็งนะ ตีซันวิปด้วยความเร็วกลางเป็นเวลา ห้าถึงแปด นาที หรือจนกระทั่งขึ้นฟูตามต้องการ ถ้าช่วงไหนอากาศร้อนจัดๆ แนะนำว่าให้รองโถตีด้วยอ่างน้ำแข็งนะคะ จะช่วยให้ตีวิปครีมได้ง่ายขึ้น ตัว Rich Sun Whip นอกจากจะเอามาบีบตกแต่งเค้กแล้วสามารถนำไปทำเมนูได้หลากหลายเลยนะคะ อย่างเช่นมูส ชีสเค้ก หรือว่าคัสตาร์ด ซันวิปที่เปิดกล่องใช้งานแล้ว ถ้าใช้ไม่หมดสามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้หนึ่งอาทิตย์ ไม่แนะนำให้นำกลับไปแช่แข็งซ้ำนะจ๊ะ ถ้ายังไม่ได้เปิดกล่องซันวิป แต่ว่าเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาจะสามารถอยู่ได้สองอาทิตย์ ถ้ายังไม่เปิดกล่องใช้งานแล้วเก็บไว้ในช่องแช่แข็งจะสามารถอยู่ได้ถึง สิบสอง เดือนเลยนะซันวิปที่ตีแล้วสามารถวางไว้ในอุณหภูมิ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ได้นาน สองถึงสาม ชั่วโมง โดยที่เนื้อครีมยังคงสภาพสวยงามและรสชาติไม่เปลี่ยนแปลง ใครสนใจอยากได้ซันวิปมาใช้งานเหมือนกับป้าเนี่ย สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศ แมคโครโซนแช่แข็ง หรือจะสั่งซื้อโดยตรงกับ Rich เลยก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee Lazada หรือว่า ไลน์ Official ยังไงเดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ โม้ไปโม้มาแป๊บเดียวตอนนี้วิปครีมขึ้นฟูได้ที่แล้วจ้า ถ้าใครอยากให้เนื้อของวิปครีมเนียนขึ้น ให้ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกสักครู่เพื่อไล่ฟองอากาศนะจ๊ะ อาจจะตีสัก สามสิบ วินาทีก็ได้ เสร็จแล้วก็นำไปใส่ถุงบีบเพื่อบีบตกแต่งได้เลย ถ้าอยากได้วิปครีมเป็นสีต่างๆก็ง่ายๆ แค่เทซันวิปลงไปในชามผสม หยดสีผสมอาหารสีที่ชอบลงไป จากนั้นตีจนกระทั่งขึ้นฟูตามปกติได้เลย ซันวิปเขาใช้งานง่าย ตีขึ้นฟูไว แถมยังราคาไม่แพงด้วย นี่วิปครีมสีสวยๆ พร้อมที่จะนำไปใช้งานแล้ว มาดูการบีบตกแต่งเค้กกันนะจ๊ะ เดี๋ยวชิ้นแรกจะบีบแบบง่ายๆก่อน บีบเป็นดอกไม้นำวิปครีมใส่ถุงบีบ ป้าไม่ได้ใช้หัวบีบเลยนะคะ ใช้การตัดปลายถุงบีบเอา ออกแรงบีบวิปครีมแล้วลากข้อมือลงมา ทำเป็นกลีบดอกไม้ นำวิปครีมอีกหนึ่งสีมาบีบตรงกลางทำเป็นเกสร แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมตามชอบ ชิ้นที่สองน้องหมี บีบวิปครีมสีที่ชอบให้ตั้งตรงขึ้นแบบนี้นะคะ บีบสองข้างทำเป็นหู ทำตา ทำจมูก แต้มสีที่หูอีกนิดให้ดูมีมิติขึ้น ใช้สีชมพูหรือสีแดงบีบทำเป็นแก้ม แล้วถัดมาป้าก็จะใช้หัวบีบรูปดาวแบบนี้นะคะ บีบทำเป็นหมวก จากนั้นก็บีบตกแต่งรอบๆด้วยหัวบีบอันเดียวกันเลยค่ะ อันนี้ป้าไม่ได้ใช้หัวบีบนะ ใช้ถุงบีบตัดปลายบีบตกแต่งเพิ่มอีกนิดเสร็จแล้วค่ะ ชิ้นที่สามน้องกระต่าย บีบตัวเหมือนกับน้องหมีเลยนะคะ แล้วก็บีบซันวิปให้สูงขึ้นอีกนิดสองข้างเพื่อทำเป็นหู ใช้สีชมพูเขียนเพิ่มด้านในหู วาดตา วาดจมูก ทำแก้ม แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมตามชอบ ตัวถัดมาน้องหมู บีบซันวิปทำเป็นตัวเหมือนเดิม ทำหู จมูก ตา แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมตามชอบ เสร็จแล้ว น่ารัก ตัวที่ห้าน้องยูนิคอร์นทำตัวเหมือนเดิม ทำหู เขียนตา เขียนแก้ม เสร็จแล้วก็บีบตกแต่งเพิ่มเติมตามชอบได้เลยนะคะ อย่างอันนี้จะเป็นการวาดหัวใจแบบง่ายๆ มาดูชิ้นสุดท้ายง่ายสุดๆ ใช้หัวบีบรูปดาว บีบซันวิปวนลงไป แล้วก็บีบตกแต่งขอบรอบๆตามชอบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้งหกชิ้น ใครชอบชิ้นไหนคอมเมนต์บอกป้าหน่อยนะ เดี๋ยวถัดมามาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อเค้กหนึ่งสูตร สิบเก้าบาทสี่สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบหน้าส้มหนึ่งสูตร เจ็ดบาทห้าสิบเก้าสตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบครีมที่ใช้บีบตกแต่งด้านบน ป้าตีไปที่ใช้ซันวิปหนึ่งร้อยกรัมเลยนะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ สิบหก บาทเมื่อรวมสีผสมอาหารแล้ว นำต้นทุนวัตถุดิบเนื้อเค้ก หน้าเค้ก แล้วก็วิปครีมด้านบนมารวมกันจะอยู่ที่ สี่สิบสองบาทหกสิบสามสตางค์ หนึ่งสูตรทำเค้กได้หกชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ เจ็ดบาทสิบเอ็ดสตางค์จ้า เหมือนเดิมนะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้เนี่ยป้าคิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่อง ค่าจิปาถะอื่นๆนะจ๊ะ เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า